ถ้าเราสองคนจะมีบ้านก็คงเป็นที่นี่แหละครับ ที่สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตปัจจุบัน แถมยังมีพื้นที่เหลือให้อนาคตด้วย บ้านที่เห็นอยู่ ชื่อโครงการ The Miracle กาญจนาภิเษกเอกชัยโครงการที่ สอง นะครับ เห็น review มาเยอะ จนได้มาดูกับตาตัวเอง ดีกว่าในรูปมาก ที่นี่เขาเริ่มต้นแค่ สองจุดเก้าเก้า แต่ได้พื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรเลยนะครับ โครงการดูไม่วุ่นวาย เหมาะกับคนติดบ้านอย่างเราสองคนมากๆ เขามีให้ถึง สี่ ห้องนอน สอง ที่จอดรถ พอเปิดบ้านมาเราจะเจอกับ living area กว้างๆ ที่วางโซฟาเชื่อมกับมุมทานข้าวแบบนี้นะครับ เราชอบกันมาก เพราะทำให้บ้านดูโปร่งและกว้าง สามารถเข้าถึงได้ทุกกิจกรรมกับแฟนเลยนะครับ ด้านล่างเขามี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หรือจะปรับเปลี่ยนห้องนี้ตามไลฟ์สไตล์เราก็ได้นะครับ คน work from home แบบเราเห็นแบบนี้ก็อยากจะทำเป็นออฟฟิศเล็กๆเหมือนกันนะครับ พื้นที่ด้านหลังเขาก็ลงเสาเข็มไว้ให้แล้ว ต่อเติมครัวได้สบายพร้อมใช้งานได้เลย แต่ที่เราสองคนชอบมากๆ ก็คงหนีไม่พ้น master bedroom เพราะเขาให้พื้นที่มากพอที่จะทำ walk-in closet แบบนี้ หรือจะปรับเปลี่ยนตามใจเราก็ได้นะครับ แถมเปิดเข้าห้องน้ำได้เลย ไม่ต้องออกจากห้อง สะดวกมาก ส่วนห้องนอนอีก สอง ห้อง ก็กว้างพอที่จะทำห้องนอนแขกกับสตูเล็กๆ เหมือนที่ฝันไว้เลยนะครับ ที่นี่เขามีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และส่วนกลางพื้นที่สีเขียวแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญคือตั้งอยู่บนถนนเอกชัยแค่ สองร้อย เมตร จะไปเซ็นทรัลพระราม สอง เดอะมอลล์บางแค ก็แป๊บเดียวนะครับ แถมยังใกล้แหล่งช้อปปิ้งสายแต่งบ้านและ custom อย่างเราสองคน ไม่ว่าจะเป็นไทยวัสดุบางบอน บุญถาวรพระราม สอง และโฮมโปรกัลปพฤกษ์ก็เดินทางไปได้ง่ายๆนะครับ ที่นี่เขาให้กู้ร่วมได้ทุกเพศ ขอแค่เงินเดือน หมื่นแปดพัน บาท จ่ายแค่ล้านละ สามพันสามร้อย บาทต่อเดือน จะซื้อบ้านก็ต้องดูที่เห็นทั้งภาพปัจจุบันและอนาคต ใครสนใจบ้านที่ The Miracle จับมือคู่ของคุณมาจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากันเยอะๆนะครับ